สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง เกมสนุก and Happy นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น map One Block ให้กับเพื่อนที่รักกันนะคะทุกคน แต่ว่าอาจจะมีต่อ อี พี สองนะเพื่อน เพราะว่าแบตมันเพราะว่าแบตเหลือน้อยมาก
เร็วเร็ว
คือเราต้องต่อ อี พี สองจริงๆ เว้ย
ขอโทษได้ไหมเนี่ย
Fuck you คุณแบ่งไม่แบ่งขนมปังพี่เหรอ ฮะ แบ่งแบ่งไม่แบ่งขนมปังพี่เหรอ
ไม่ได้
เอาขนมปังมาเลยสี่อัน เฮ้ย
หนูกินหนึ่งอัน
เก็ตออกมา
ถ้าเราเอาสี่อันหนูก็หนึ่งเหลือหนึ่งอันใช่หนูเหลือหนึ่งอันหนูไม่อิ่ม
อุ๊ย แหลก เอาไปให้หนึ่งชิ้น อุ๊ย
นี่กะ
เกต เอาไปหนึ่งชิ้น
เราเหลือกี่ก้อนเหรอ
เอ้ย แบตน้อยมากเลย
ใช้แบบเดียว
แบตโคตรน้อย น้อยมาก อืม แป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวนี้ตัดเดี๋ยวตัด
ทุกคน ทุกคนรอแป๊บหนึ่ง ขอ เอาสายชาร์จ <laughs>
เริ่ม
แต่มันจะแหลกๆนิดหน่อย ช่วงนี้ขอถ่ายน้องทำอะไรสักอย่างแล้วกัน โอเคกิจ ถ่ายด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น
กำลังรู้สึก
เราจะมาดูน้องเล่นวันบล็อก แล้วเราก็เล่นด้วยเหมือนกัน
นี่คือกล่อง
แต่ว่าทำอะไรได้บ้างก็ไม่รู้นะคะ
หนูทำตู้ขาโอ้ยต้องใช้มือเปล่าขุดถ้าหนูมีสัก
ถ้าคลิปนี้ถึงห้านาทีแล้วก็จะจบคลิปเลยนะคะทุกคน
กล่องที่กาเห็นกล่องด้วยกันไหมถ้าจะเป็นเพื่อนที่กายังไม่เข้ามาล่ะ เพื่อนรอดู ไม้ดาวอะไร ไม้เอ๊ะ เราได้มาแล้ว
ได้ละ ทำตัวคราฟยัง
ฮะ ตาค้าของให้เหรอครับเจ้าเอามาอีกไหม
เอามาอีกบล็อกหนึ่ง ขอมาอีกบล็อกหนึ่ง
อ่ะ
บล็อก กิดก็ไกลโพด
ว่า
Thank you
ไม่หายทีเลยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
ขอพื้นที่
มีขวานแล้วก็ pickaxe ยัง
ไม่ได้ขอเอาขวานได้ไหม ไม่ได้ต่อพื้นที่
เฮ้ย จะห้านาทีแล้วนะทุกคน งั้นเราก็
หัวก็ฉีดยาให้แล้ว
ต่อเพิ่มให้เวลาอีก เจ็ดนาที
แต่ยา หมดอายุเปล่าวะ
ถ้าเจ็ดถ้าคลิปนี้ถึงเจ็ดนาทีแล้ว เราจะทำการปิดคลิปเลยนะคะทุกคน
ยาหมดอายุป่ะ
แล้วเราจะมาต่ออี
ขอขวานหน่อยพี่ดาว
พี สอง แล้วเราจะมาต่อ แล้วเราจะมาต่อ One Block อี พีสองกันนะคะ
มันก็ตายเอาสิ
เราทำ อี พี สอง แน่นอนนะ
ฮะ อะไร
ขอตอนนี้เราเป็นตากล้องนะคะทุกคน
ว่าอะไรนะ หืม
ตากล้อง
อะไรนะ
อืม ตากล้องสักหนึ่งคน
เขาจะสนใจเกมอ่ะ
เนี่ยก็แอบมากินเหรอ มากินจังเลย
ครูโบจะย้ายไปอุบลละ
หึ
ไม่
ไป
ครูโบ
หนูจะเรียนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิทยาการคำนวณกับใคร พี่ดาว พี่ดาวได้อะไรไหมอ่ะ ได้ความเก้าเขาวางกี่ก้อนนั่งสามก้อน
โนโนไป
ก็ขอขวานหน่อยได้ไหม นะ
อังกฤษ อยากได้ขวานใช่ไหม ไปก็ได้ ไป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 
อืม ให้เราขุดก่อนเร็ว
ไม่ขุดเว้ย เปิดไปก่อน
อืมไม่ให้ตัวพี่สาว
อาหารประทังชีวา
ขุดไปดิ
กิดดิน ขอดินหน่อย เอ้ย ห้ามเอาขวานขุดดินดิ เปลือง
ดินวางไว้นะ
กินมา
เอาไปเอาไปต่อตรงนี้
ไหนวะ
ที่วาง ตรงนั้นอะขวางบล็อกตรงนี้
อย่าตีพี่นะกิจ
หนึ่ง สอง นี่นะ พี่ดาวไม่ใช่ตรงนั้น
ให้ ไม่เป็นไรครับต่อตรงไหนก็ได้
ไม่ได้ขุดนะ
กิจมันเปลืองครับผม เออต่อตรงไหนก็ได้แหละเหมือนกัน
ไม่ได้ตก อาหารหาย อาหารหาย
มีอยู่อาหารของพี่เนี่ยมีอยู่กินกับพี่ได้
โอ๊ยฟังหนูตกอ่ะ ช่วยกินด้วย ยังไม่มีไม้เลย
กิจ
ต้นไม้ อุดวางไว้ได้
กิจสิ้นเปลืองมากเลยอะ
เราไม้ขาวของพี่ดาวอ่ะ
เออไม่ pickaxe กับขนมปังอยู่ในกล่องเอาไปด้วย ทำไมไม่ตัดเรา
ได้แอคกับ
เอา
พี่ดาวตัดเร็ว ไปตัดสิหนูพี่แอคกับขวานแล้ว
อะไรอ่ะ
ไปตัดอ่ะ
ไม่มีขวานกิกกิดเอาขวานพี่ไปไง ซึบ
มา
โอเคอุปกรณ์ครบ
แล้วเราตัดทำไมขาว
เล่นแบบแบตน้อย โอเคค่ะทุกคน เออกิด ขุดผิด
จะเอาไปดิดต้นไม้อ่ะ
โอเคค่ะทุกคน
ต้นไม้ขาว
งั้นถ้าเราตัดไม้เสร็จงั้นเราก็ขอจบคลิปนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือแบตน้อยมาก
ไปขอไม้นี้
แบตจะหมด
ออกไป
โทษโทษ
ชอบไม้นี้
เออ เรื่องของกิจ
ต้นขุด
งั้นคลิปนี้เราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้คือแบตน้อยมากและเหมือนว่าโทรศัพท์มันจะร้อนมาก สำหรับใครที่รอ อี พี สอง เดี๋ยวทำให้แน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ขออย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง เราด้วยนะ สำหรับใครที่รอดู อี พี สอง นะ ก็พรุ่งนี้น่าจะทำให้นะคะ วันที่ สามสิบ
มีแตงโมอีกเหรอ
สิงหานี้นะคะ ทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย